ปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพ อนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าที่ทหารนะครับจำนวนกว่า 300 นายนะครับพยายามจะปีนเข้ามาบริเวณสะพานข้าม
ภิกขเวปุเพ อนันตุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
เข้าวัดพระธรรมกาย บริเวณประตู 4นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ก็ได้มี ทางลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทราบเรื่องก็ได้ดำเนินการมารวมตัวกันบริเวณสะพานนะครับ
อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย
เพื่อการ ยึดที่มั่นไว้ไม่ให้ทางเจ้าที่
อริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเว
ทหารเข้ามาในวัดธรรมกายได้ครับ ซึ่งเหตุการณ์ชุลมุน
ปุเพอนันตุสุเต
เมื่อสักครู่ครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อสักครู่ก็ได้มีการ
สุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข
เข้าเจรจากับทาง กลุ่มพระสงฆ์ และทางเจ้าที่ทหารครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง เข้าพูดคุยนะฮะ ว่า ข้อตกลงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ปนิตังทุกขสมุทัยโย
ต้องคอยติดตามนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็มีทาง
อริยสัจจังป
กลุ่มพระสงฆ์นะครับ พยายามที่
ตันติเม
ก็
ยืนสวด
ภิ
อย่าให้จิต
มน
กขเว
วอกแวกนะคะ
ต์กันอยู่นะครับบริเวณทางสะพาน
อนันโน
ยังคงมีพระ
ทางเข้า
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพ
เดชพระคุณหลวงปู่อยู่ให้ท่านกลั่นแก้ วิบากกรรมที่เราได้
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโล
ครับทั้งนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่นะครับ
โก
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพยายาม
อุทปาทิอิทังทุกขนิโร
ของเจ้าที่นั้นพยายามจะ
ธคามินีปฏิปทา
ดำเนินการ เข้ามาในเรื่องใดนะครับ
อริยสัจจันติเม
ตอนนี้ทางลูกศิษย์
ภิกขเวปุเพอนันโนสุเต
ก็ยังคงสวดมนต์กันอยู่บริเวณประตู
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตามันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวจีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังภวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิยาปัจจายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาภาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิย
4 กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปจายสเทวมนุสสยานันจะปนเมตาสนังอุตปาทิอภุปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติตานิปุนาภโวติอิธรรม
ครับบรรยากาศในเบื้องต้นตอนนี้ก็ยัง คงที่นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้นะครับก็
โว จะภะคะวา
อยู่ระหว่างในช่วงการเจรจาของทางเจ้าที่ทหารเจ้าที่
อาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนวยากรณัสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกทัญญาสวิรชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทภาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมันติภวาติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตังภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักขังภวาติตังอาปฏิวาติยังสมณีนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิ
ของวัดพระสงฆ์นะครับของพระสงฆ์
เทวานังสัพพังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวัสวันติเทวาสัทธมนุสสาเวสุปรนิ มิตวัสวัตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตังภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิคตาเยอนุตตรังธัมมจักขังภวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะ
ตอนสอง พี่โดงพี่โดง เดี๋ยวพี่ขึ้นตอนสอง ตัวเดิม live stream ฝั่งนู้น
ยังคงจิตใจนิ่งๆกันอยู่นะคะ จิตใจนิ่งๆไว้ ตอนนี้ลมกำลังเย็นๆนะคะ พระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่กับเราตลอดเวลาเหมือนที่เราอยู่กับ
เอวัมเม